大家好 สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ยิ่งก็จะมาแนะนำคำคุณศัพท์ในภาษาจีนนะคะ พร้อมตัวอย่างประโยคค่ะ หากพร้อมแล้วไปรับชมกันเลยคำที่หนึ่งนะคะ冷冷แปลว่าหนาวค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ今天天气很冷วันนี้อากาศหนาวมากค่ะคำที่สองนะคะ漂亮漂亮แปลว่าสวยค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ她有一双漂亮的眼睛แปลว่า เธอมีดวงตาที่สวยค่ะคำที่สามนะคะ热热แปลว่าร้อนค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ最近天气不热也不冷正好去旅游แปลว่า ช่วงนี้อากาศไม่ร้อนและไม่หนาว เหมาะสำหรับที่จะไปเที่ยวค่ะคำที่สี่นะคะ小小แปลว่าน้อยค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ最近我很少看电影แปลว่า ช่วงนี้ฉันได้ดูหนังน้อยมากคำที่ห้านะคะ白白แปลว่าขาวค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ我想买那副白色的手机แปลว่า ฉันอยากจะซื้อโทรศัพท์เครื่องสีขาวเครื่องนั้นจังค่ะคำที่หกนะคะ长长แปลว่ายาวค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ从你的家去超市要多长时间แปลว่า จากบ้านของคุณไปซูเปอร์มาร์เก็ตใช้เวลานานเท่าไหร่ค่ะคำที่เจ็ดนะคะ错错แปลว่าผิดค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ请别生气是我错了对不起แปลว่า อย่าโกรธฉันเลยนะ เป็นความผิดของฉันเอง ขอโทษนะคำที่แปดนะคะ对对แปลว่าถูกต้องค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ这句话我说的对吗แปลว่า ประโยคนี้ฉันพูดถูกต้องไหมคะคำที่เก้านะคะเก้าเก้าแปลว่าสูงค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ女生如何交到高富帅男朋友สาวๆทำอย่างไรถึงจะมีแฟนสูงรวยหล่อค่ะคำที่สิบคำสุดท้ายของเรานะคะ贵贵แปลว่าแพงค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ这台电脑很贵แปลว่า คอมพิวเตอร์เครื่องนี้ราคาแพงมากค่ะ จบลงไปแล้วนะคะกับคำคุณศัพท์ สิบ คำพร้อมตัวอย่างประโยคค่ะ ไว้เรามีโอกาสหน้านะคะ พบกันใหม่นะคะ 再见ค่ะ